นี่ทุกคนคือน้องมายด์เพิ่นไปแบกน้ำไกลๆทุกคน ตั้งแต่แล้วเฮือนนี่รู้สึกจังใดดีใจบ่
ดีใจ
แล้วส่ำนี้ก็ดีใจเนาะดีกว่าตากฝนเนาะ
ลงเสียกัน
ก็ยังมีบ่อนนอนเนาะ
นัวนี่กู
คนที่ไปตัดฟืนแล้วก็ตักน้ำอยู่เฮือน คนที่ขยันที่สุดก็ใหญ่ที่สุดอยู่ในเฮือนเป็นผู้นี้เนาะนี่น้องมายด์พุ่นเนาะทุกคน สบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับนุ่นเช่นเก่าเนาะทุกคนคือมื้อนี้นุ่นก็ได้มีโอกาสมายามแม่หม้ายลูก 5 เนาะก็คือนางจื่อเพิ่นเนาะทุกคน คือหลังจากที่เฮามอบเครื่องอุปกรณ์ที่ให้ลาวสร้างบ้านเนาะ ก็จะเป็นเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็เป็นสังกะสีเป็นเหล็กมาหยังเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิมายามว่าเพิ่นก็ได้สร้างเฮือนบ่เนาะเฮาก็ได้ยินข่าวๆเพิ่นว่าเพิ่นกำลังสิปลุกเฮือนเนาะแล้วก็เฮาก็ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นก็ได้ปลุกเฮือนแท้บ่เพราะว่าเครื่องที่เอื้อยเพิ่นช่วยมาเพิ่นก็ ช่วยจากใจเนาะบ่ว่าเพิ่นจะตั้งเฮือนหรือบ่ตั้งเฮือนเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังแต่ว่าเฮาก็อยากให้เพิ่นหั่นมีเฮือนอยู่เพราะว่าช่วงนี้น่ะฝนตกทุกคนฝนตกแบบว่า 4-5 มื้อเรียนแล้วเนาะแล้วก็นุ่นก็เป็นห่วงว่าเพิ่นคือสิบ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอนหั้นนะเพราะว่าเฮือนหลังที่เพิ่นอยู่หั้นมันลุหมดแล้วแล้วก็มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งบ่อนที่เพิ่นน่ะสิปลุกเฮือนใหม่หั้นนะว่าเพิ่นปลุกแท้บ่เพราะว่าตอนนั้นลาวก็พาเฮามาเบิ่งเนาะพานุ่นนี่แหละเข้ามาเบิ่งบ่อนสิปลุกเฮือนใหม่แต่ว่าหลังจากนั้นนุ่นก็หายไปเดือนนึงนุ่นก็ไปเฮ็ดคลิปอยู่ บ่อนอื่นเนาะบ่ได้มาแล้วก็มื้อนี้นุ่นก็ ถือโอกาสมาหาเพิ่นเพราะว่าฟ้าแดดหน่อยนึงหั้นนะเนาะทุกคนตอนนี้นุ่นสิพาทุกคนย่างขึ้นเมือเฮือนเพิ่นเมือเบิ่งสภาพว่าเพิ่นอยู่แนวใดเนาะทุกคน กันเลย นี่ทุกคนคือน้องมายด์เพิ่นไปแบกน้ำไกลๆทุกคน นี่ไปแบกน้ำอยู่ไสน้องมายด์ <laughs> บ่ฮู้เว้า <laughs> นี่กำลังสิกลับเฮือนเนาะทุกคน แบกน้ำมาไกลๆมาเอ้ยช่วยจับ อ๋อบ่ให้ ทุกคนนี่ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ โดยทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนนางจื่อแม่หม้ายลูก 5 แล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นเฮือนเพิ่นแล้วประมาณนึงประมาณนี้เลยทุกคนเพราะว่า เดือนที่แล้วนุ่นมาเนาะนุ่นมาเบิ่งสภาพของเพิ่นว่าเพิ่นก็สิตั้งเฮือนบ่เพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้ใดช่วยหั้นนะแล้วมาแล้วก็ขุดดินโอพาน้องมายหั้นนะขุดดินเอาแท้ว่านี่จนว่าได้พื้นที่เฮือนประมาณนี้นุ่นคิดว่าอันเขาเจ้าเอารถจกมาจกนะเขาขุดความลึกหั้นนะทุกคน แล้วว่าฝนตกอันช่วง 2-3 วันก่อนหั้นนะมันอยู่บ่ได้อยู่ลุ่มหั้นนะแล้วก็มื้อนี้นุ่นก็มาเบิ่งตัวจริงเนาะทุกคนนี่ แล้วก็ได้มาอาศัยมาอยู่พี่แท้เนาะนี่ ลูกๆของเพิ่นเนาะ อยู่ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้แม่ย้ายมาอยู่จักมื้อแล้ว
5 มื้อ
5 มื้อ
6 มื้อเด้
5 มื้อ 6 มื้อ โอ้ย 5 มื้อ 6 มื้อนี่แม่นตอนฝนนี่บ่
บ่ไป บาเราว่าเขามาก็มาให้ได้5 มื้อ 6 มื้อนะ
ตั้งเฮือนนี่วะ 6 มื้อ 6 มื้อเนาะ อีแม่ไปพุ่นมาแล้วไปอยู่พุ่นมันอยู่บ่ได้แม่นเนาะฝนตกแม่น มันอยู่บ่ได้ฝนตกเนาะก็เลย ได้ฮีบฮ้อนตั้งอันนี้ก็ตั้งได้ประมาณนี้ทุกคนนี่เพิ่นปวน อันนี้บ่นอนวะอีแม่นอนกลางคืนนอนอยู่นี่วะ
นอนเนี่ย บ่มี
โอ้
บ่มีหืออยู่บ่มีบ่นอนนี่อยู่เฮือนบ่
นอนอยู่นี่เลยเนาะ
นอน
นอนอยู่นี่นี่ เอาผ้าบัดมาปูแล้วก็เอาอันผ้าห่มนี่มาหมุนนอนเลยเพราะว่านี่พื้นที่อันนี้ยังเป็นดินเปียกอยู่ทุกคนดินซุ่มอยู่เพราะว่า2-3 วันก่อนหั้นนะฝนตกหนักหลายหลายแล้วนุ่นก็เป็นห่วงนอนนุ่นอยู่บ้านนุ่นว่าโอ้เขาตั้งเฮือนแล้วบ่คันว่าเขาเจ้าบ่ตั้งเฮือนนี่แน่นอนว่าเขาบ่มีบ่อนอยู่เลยเพราะว่าเฮือนหลังเก่าที่เขาเจ้าอยู่น่ะ นั่งแบบนี้นะเห็นท้องฟ้าเลยแบบ มัน หัวหลายเนาะแล้วก็ มื้อนี้นุ่นก็ได้มาเบิ่งนี่ก็แล้วซ้ำนี่แหละทุกคนคือทุกคนเห็นนี่แหละ นี่เพิ่นก็เอาผ้าบัดมามัดจ้ะนี่เพราะว่ายังบ่มีไม้แป้นสิมาแอ้มเทื่อเนาะบ่มีไม้แป้นไม้หยังเทื่อเพิ่นก็อยู่แบบนี้เลยเพราะว่า อยู่ลุ่มเพิ่นก็อยู่บ่ได้แล้วฝนตกแฮงช่วงนี้นะโดยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางหลังเฮือนเพิ่นเนาะนี่ทุกคนก็จะอยู่ติดกับธรรมชาติแบบนี้เนาะก็คือ เดือนแล้วที่เฮามาเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้ตั้งเฮือนแล้วก็เฮาก็ได้มี คำแนะนำหน่อยนึงให้เพิ่นเวลาเพิ่นสิตั้งเฮือนตั้งหยังนะให้เพิ่นบกสวนบกหยังได้ปลูกผักปลูกมีเนาะทุกคนแล้วก็เฮามา อาทิตย์นี้ก็เห็นเพิ่น บกสวนแล้วก็เฮ็ดตามที่เฮาบอกเนาะเพิ่นก็ บกสวนตั้งหลังเฮือนเนาะแล้วก็เพิ่นก็ยังบ่มีแกนผักแกนมีเนาะเฮาก็สิมาอีกรอบสิได้มา เอาแกนผักแกนมีมาให้เพิ่นมาปลูกเนาะอันนี้ก็สิเป็นทางหลังเฮือนเพิ่นติดธรรมชาติแบบนี้เนาะดินดำน้ำซุ่มแบบนี้คือเฮาปลูกหยังก็งามเนาะทุกคน คือปลูกหยังก็ได้กินไวเนาะอันตั้งเฮือนนี่แม่นพี่น้องก็มาช่วยบ่
ให้รู้เขาอย่างเขาก็ประจานให้
อ๋ออีแม่จ้างให้ผู้อื่นเฮ็ดว่านี่ จ้างแล้วก็พี่น้องบ่มาช่วยบ่
พี่น้องบ่มาแล้ว
อ๋อ
เขาตัวรู้
คือ
อยู่อันนี้ให้
คือที่เพิ่นตั้งเฮือนนี่ได้เนาะก็คือเป็นเงินพี่นาที่เพิ่นช่วยแล้วก็นุ่นก็ได้มามอบให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ได้ไปจ้างให้
ใช่นี่ป้าชา
คนอยู่บ้านนี่มาช่วยเพราะว่าบ่มีคนมาช่วยเนาะทุกคนคือสงสารหลายเพราะว่าก็สิเฮ็ดเวียกก็คือทุกคนเห็นนี่ลูกเนาะน้อยบักหลายคนนี่ บ่ต้องอันยกน้องเอายืดเดียว นี่ ลูกๆก็คือผู้นั่นก็เป็นลูกอีกคนอยู่ทางหลังพุ่น คือลูกหลายคนแบบนี้แล้วก็ผู้ที่เฮ็ดเวียกก็คือน้องมายผู้น้อยๆนี่ คนที่ไปตัดฟืนแล้วก็ตักน้ำอยู่เฮือน คนที่ขยันที่สุดก็ใหญ่ที่สุดอยู่ในเฮือนเป็นผู้นี้เนาะ นี่น้องมายพุ่นเนาะทุกคน คือจะเป็นผู้นี้ที่แบบว่าไปหาอยู่หากินเนาะบางมื้อก็ไปขุดมันต้นขุดหยังหั้นนะก็เป็นลาวแต่ว่าอีแม่ก็เป็นคนต้มอยู่เฮือนเพราะว่าเด็กน้อยหลายคนแล้วก็คันว่าแม่นน้องมายคนเดียวนี่ก็เอาบ่รอดเนาะก็ต้องให้อีแม่เป็นคนเอาอยู่เฮือนแล้วก็ลาวก็เป็นคนซอกอยู่ซอกกินนี่ จะเป็นเด็กน้อยแบบนี้เลยแม้แต่เด็กน้อยเนาะอยู่แบบนี้นี่ทั้งนี้ก็เป็นเด็กน้อย ตั้งแต่แล้วเฮือนนี่รู้สึกจังใดดีใจบ่
เจ้า
แล้วซ้ำนี่ก็ดีใจเนาะดีกว่าตากฝนเนาะ
ลงเสียก็
ก็ยังมีบอนนอนเนาะ
นัวนี่กู ดีแล้วดีนัวแล้วบ่
บ่ฝนบ่ตกเนาะ2-3 วันก่อนนี่ฝนตกนี่โอ้อีดูอีแม่แท้ว่าฝนตกเฮ็ดแนวใดนอนน่ะบัดนี้
อะไร
สังกะสีแล้วก็เหล็กเนาะเฮาซื้อคือแบบว่าเฮากะเนาะว่าเขาสิตั้งเฮือนขนาดนี้ประมาณนี้สิหมดเท่าใดเนาะก็ถือว่าพอดีเนาะ ถือว่าแม่ว่าก็พอดีหมดแต่ว่ายังบ่แล้วแต่เฮือนครัวเนาะคือทุกคนเห็นนี่แหละ นี่เขาเจ้าก็เอาอันเป็นหม้อเป็นหยังนี่ยกย้ายมาอยู่พี่เลย แต่ว่าก็ก่อแบบนี้อยู่แบบนี้เลย นี่ อยู่แบบนี้เลย เนาะ ก็เจ้าหากันแล้วประมาณ5 มื้อเนาะทุกคนเครื่องก็เกาะแบบนี้เลยอยู่แบบนี้เลย นุ่นก็ดีใจหลายเนาะที่มี เจ้าบุญเจ้าศรัทธาก็คือพี่นาเพิ่นเนาะที่ช่วยอุปถัมภ์เพิ่น
มันไม่เห็นเปิด
ค้ำสู้จนเพิ่น มีที่อยู่ที่อาศัยประมาณนี้เนาะถือว่าได้ลบ ฟ้าลบฝนก็ถือว่าดีอกดีใจนำเพิ่นหลายๆ เพราะว่า ถ้าบ่มีเอื้อยเพิ่นก็ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่จั่งใดเนาะเพราะว่าฝนตกหลายมื้อแบบนี้ก็ บ่มีที่อยู่อาศัยหั้นนะแล้วก็ตอนนี้ก็แล้วซ้ำนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้ชีวิตเพิ่นดีขึ้นระดับหนึ่งเนาะถึงว่าอึดข้าวเพิ่นก็ซอกข้าวก็ยังมีเฮือนอยู่ก็ถือว่าดีขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อ
จะไรเออ
นี่คืออีแม่เพิ่นก็ได้ขอบมกขอบใจแล้วก็น้องเพิ่นก็ได้ขอบมกขอบใจพี่น้าหลายๆเด้อที่
จะไรก็จะไร
ช่วยเหลือเพิ่นเนาะถ้าบ่ช่วยนี่โอ้ยเนาะความทุกข์ยากบ่ให้ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอบใจและขอบคุณหลายๆเนาะFC ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อขอบใจหลายๆ
ไม่รู้ของเจ้า